มามามามีกรอบสามรส
จ้ะ
มีกรอบสามรสวุ่นวายป้านวลป้านวลมีวุ่นบ่มื้อนี้
นี่จ้ะ
อ๋อมีแต่วุ่นวายป้านวลนะจ๊ะวันนี้สาวๆของดองก็มีเด้อ
ไส้กรอกหมดแล้วบอกเขาแน่เดี๋ยวเขาสิ
ใส่กรอกบ่ละเด้อสูฟังเสียงยายหน่อยนี่
อันนี้กาแฟ
ปาดข้าวเมาไหม
เดี๋ยวเขาสิว่าเอาก็เห็นลงไส้กรอก
แม่น
ไส้กรอก
ข้าวเมาข่อยเฮาแต่ซื้อเครื่องโลข่อยเฮาแต่เฮ็ดยังบ่ทันได้หมดอยู่ยาย เฮ็ดข้าวเมาคูกใส่บักพร้าวอ่อนมาซื้อร้านในวงนี่ล่ะ มื้อนี้ก็ได้ได้หยังไป แต่ผักกระเดาไปสองมัด
เอามา
กับเห็ด
แบนไง
แล้วการผักคะไปกินกับตำบักหุ่ง โอ้ยกุ้งเนาะก้อยเนาะ
โตแหม่
ฮะ
พี่เราลง
ไม่ใช่หลอดเลย
ว่าหนูต่อยลงบ่
บ่
ไม่มันกาแฟเหมือนกันแต่มัน
นานก็แปลกเลย
กะหนูลดลงไปยี่สิบกิโล
เพราะว่าเห็นไปกับพวกไอ้จอยเอ๊ะเป็นพี่น้องไอ้จอยบ่แม่แม่กับแม่
บ่อ๋อเห็นพวกหนูไปเที่ยวบ่ บ่ล่ะ
อยู่สนามบินกูก็เห็นแล้วลากกระเป๋าอยู่ผู้เดียว
บ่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 เจ้าไปไทยจักเทื่อไปยาย
ย่าง อีกสองปีจักสิฮอด
โอ้ข่อยบ่ได้ไปตั้งแต่เอ่อข่อยไปลบมาแล้วมันก็เป็นโควิด ก็เลยบ่ได้บ่ทันได้ไปอีก
ปีนั้นตั้งใจว่าสิไปโควิดเพิ่นว่า
ข่อยไปลบมาพอดียายเกือบเป็นบ่ได้ความประเทศเกือบแม่นตายอากลากอยู่เมืองไทยยังวะ เบิ่งแล้วบัดนี้ก็สิซื้อหยังเนาะ เอาวงพริกแห้งแบบถุงใหญ่บ่มีบ่เธอ
นี่ค่ะเจ๊
น้ำแบบนี้มันอยู่น้ำแม่มันเป็นกาแฟ อันนี้น้ำ
นี่เอามานี่
เออเดี๋ยวค่อยมาเอาอาทิตย์หน้าสิมาอีกอยู่ดอก
สั่งไปเจ็ดสิบ
มาอบรมสู่อาทิตย์อยู่
ถ้ามันได้เฮ็ดหยังกินก็ได้ไปกิน
ฮะ
แต่ว่าน้ำที่น่าสนอยู่แล้วนี่
อ๋อ
นี่มันมีที่เป็นมันเป็นหวานแล้วก็เปรี้ยว
ร้านในวงขายปลาร้าถูกด้วยนี่
แม่ว่าหนูอยาก
มันลดราคาอันหมดอายุแต่มันลดไงยาย
รู้ไหมว่าอันนั้นอยู่มันมี
ครึ่งราคา
มันมีทิกท็อก
ปกติมันแพงไดยี่ห้อนี่น่ะ
ปกติมันเกือบสี่ร้อยอ่ะ
เพราะ
สามเก้าเก้า
ใช่เพราะว่าถ้าสั่งทางอินเทอร์เน็ตมันถูกก็จริงแต่บวกค่าส่งก็ราคาพอๆกัน
อ่าอ่าลงมา
พี่คิดเลย พี่ให้ร้านส่งของมาให้มาปรับค่าภาษีพี่
เศร้าค่ะ อยากกินหยังซื้อในประเทศสวีเดนโลดค่ะ มีขายซุแนวยาย
เปรี้ยวอันนี้สตรอเบอรี่
พี่เศร้าเลย
มะนาว
คือปรับไปสองร้อยหกสิบเอ็ดคน
มันปรับภาษีนำเขา
ดูแล้วมันไหน
ลางเทื่อมันปรับแล้วเขาบ่ได้ฮอดของเด้อ
พี่ซื้อกระทงมา ซ้ำว่าน้ำอีหลานก็ซื้อกระทงน้อยๆมาโอ๊ยกูมาศูนย์เถอะเนาะ
กระทงอยู่นี่บืดบ่อยากกระทงแห้งมันบ่กระทงอันขนมมัน
มันแพงมันแพง